สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูอ้อนะคะ ในวันนี้คุณครูก็มีปริศนาคำทายมาให้เด็กๆได้ร่วมสนุกกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาทายดูนะคะว่าปริศนาคำทายนี้จะพูดถึงเกี่ยวกับอะไร เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ปริศนาคำทาย อะไรเอ่ย เป็นแท่งไม้ยาว ไว้ใช้ขีดเขียน เด็กๆ ลองทายดูสิคะว่าหมายถึงอะไรเอ่ย เอ๊ะ จะหมายถึงอะไรนะ มีอะไรบ้างที่เป็นแท่งไม้ยาว แล้วก็เอาไว้ใช้ขีดเขียนด้วย จะเป็นอะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันค่ะ อะไรเอ่ย เป็นแท่งไม้ยาว ไว้ใช้ขีดเขียน นั่นก็คือ ดินสอนั่นเองค่ะ เด็กๆ คนไหนตอบถูกบ้างเอ่ย เก่งมากๆ เลยค่ะ แล้วเด็กๆ รู้ไหมคะว่าดินสอเนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไร ใช่แล้วค่ะ ดินสอนะคะเราเอาไว้ใช้ขีดเขียนนั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากว่าเด็กๆใช้อย่างไม่ระมัดระวัง ใช้ทิ้งๆขว้างๆ อาจจะทำให้ดินสอของเราเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้ แล้วเด็กๆก็ต้องไปซื้อใหม่มาเรื่อยๆค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับการประหยัดใช้สิ่งของนั่นเองค่ะ เอ๊ะ จะมีการประหยัดใช้สิ่งของอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ สิ่งของที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ก็จะมีระยะเวลาในการใช้งานที่แตกต่างกัน สิ่งของบางอย่างสามารถใช้งานได้นาน แต่สิ่งของบางอย่างก็ไม่สามารถใช้งานได้นาน แต่ถ้าหากเราใช้ของอย่างระมัดระวัง รู้จักคุณค่าของสิ่งของ ไม่ใช้สิ่งของอย่างทิ้งขว้าง ก็จะทำให้สิ่งของเหล่านั้นสามารถใช้งานได้นานยิ่งขึ้น ทำให้เราประหยัดการใช้เงินในการซื้อสิ่งของใหม่ๆเข้ามา ซึ่งวิธีการประหยัดใช้สิ่งของมีดังนี้ 1. ไม่ทำเสื้อผ้าสกปรกหรือขาด เพราะว่าถ้าหากว่าเสื้อผ้าของเราสกปรกมากๆ หรือว่าขาดเนี่ย เราก็ไม่สามารถนำเสื้อผ้าเหล่านี้กลับมาใช้ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลรักษาเสื้อผ้าของเราให้ดีๆ เพื่อที่เราจะได้ใช้เสื้อผ้าเหล่านี้ไปนานๆ 2. การใช้สิ่งของในปริมาณที่พอดี ไม่ใช้มากจนเกินไป เพราะจะทำให้สิ่งของเหล่านั้นหมดได้เร็ว เช่น แป้ง ยาสีฟัน เพราะถ้าหากเราใช้ในปริมาณที่เยอะๆ ก็จะทำให้สิ่งของเหล่านี้หมดได้เร็ว แล้วเราก็จะต้องไปซื้อของใหม่มาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราควรใช้ในปริมาณที่พอดี 3. การเก็บของเข้าที่ทุกครั้งหลังจากใช้งาน เพราะว่าถ้าเราเก็บของเข้าที่ สิ่งของเหล่านั้นก็จะเป็นระเบียบ เราสามารถหยิบใช้งานได้ง่าย รวมไปถึงทำให้เราไม่ไปเหยียบไปชนสิ่งของเหล่านั้น จนทำให้สิ่งของเหล่านั้นเสียหายได้ค่ะ เช่น กระเป๋า รองเท้า ดินสอ ยางลบ เป็นต้น 4. ไม่ทำลายสิ่งของที่เรายังสามารถใช้ได้อยู่ เช่น ไม่หักดินสอ ไม่หักยางลบ ไม่ฉีกสมุด เพราะสิ่งของเหล่านี้เรายังสามารถใช้งานได้ ถ้าหากว่าเราไปทำลายมัน สิ่งของเหล่านี้ก็ไม่สามารถนำมาใช้งานได้อีก เราก็ต้องเสียเงินไปซื้อมาใหม่อีกค่ะ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรทำลายสิ่งของนะคะ และข้อที่ 5 การซ่อมแซมสิ่งของที่ชำรุดให้กลับมาใช้งานได้ใหม่ เพราะสิ่งของบางอย่างอาจจะมีความเสียหายเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เราซ่อมแซมเพียงนิดเดียว สิ่งของเหล่านั้นก็สามารถนำกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม ทำให้เราไม่ต้องไปซื้อของใหม่ๆเข้ามาค่ะ ต่อไปคุณครูก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ร่วมสนุกกันด้วยค่ะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่า หนูต้องดูแลสิ่งของ โดยคุณครูนะคะจะมีภาพของสิ่งของต่างๆ ซึ่งภาพนั้นนะคะจะเป็นภาพที่ไม่สมบูรณ์ แล้วคุณครูก็จะมีภาพตัวเลือกมาให้ทั้งหมด 2 ภาพค่ะ ให้เด็กๆเลือกภาพนั้นมาต่อให้สมบูรณ์ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันเลย ภาพที่หนึ่ง เอ๊ะ เป็นภาพอะไรนะเด็กๆรู้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพเสื้อนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าตัวเลือกไหนที่จะมาต่อภาพเสื้อของเราให้สมบูรณ์ ภาพหมายเลขหนึ่ง ภาพหมายเลขสอง เอ๊ะ ภาพไหนนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ ภาพที่จะมาต่อให้เสื้อของเราสมบูรณ์ก็คือ ภาพหมายเลข2นั่นเอง แล้วเรามีวิธีการประหยัดใช้เสื้ออย่างไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เราจะไม่ทำเสื้อของเราให้สกปรกหรือว่าขาด เพราะว่าเราจะได้ใช้เสื้อของเราได้นานๆ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปภาพต่อไปกันเลย เอ๊ะ เป็นภาพของอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ นี่ก็คือภาพดินสอนั่นเอง เดี๋ยวเรามาต่อภาพดินสอให้สมบูรณ์กันนะคะ ภาพตัวเลือกหมายเลข1ภาพตัวเลือกหมายเลข2เอ๊ะ เป็นภาพไหนคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือภาพหมายเลข1นั่นเอง เพียงเท่านี้ดินสอของเราก็สมบูรณ์แล้ว แล้ววิธีการประหยัดใช้ดินสอของเราเป็นอย่างไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เราจะไม่หักดินสอ แล้วก็ถ้าหากว่าเราใช้ดินสอเสร็จแล้วก็เก็บให้เข้าที่เดิมค่ะ เพียงเท่านี้เราก็ได้ใช้ดินสอไปนานๆแล้ว เอาละค่ะ เราไปรูปต่อไปกันเลย เอ๊ะ เป็นภาพของอะไรนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ นี่เป็นภาพของยาสีฟันนั่นเอง เดี๋ยวเรามาต่อภาพยาสีฟันให้สมบูรณ์กันนะคะ ภาพตัวเลือกหมายเลข1ภาพตัวเลือกหมายเลข2เอ๊ะ ภาพไหนน่าจะมาต่อให้รูปยาสีฟันของเราสมบูรณ์ เอ๊ะ ภาพไหนนะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือภาพหมายเลข1นั่นเอง ตอนนี้รูปยาสีฟันของเราก็สมบูรณ์แล้ว เด็กๆมีวิธีการประหยัดใช้ยาสีฟันอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ ในการใช้ยาสีฟัน เราต้องบีบยาสีฟันออกมาเพียงใน ใช่แล้วค่ะ การใช้ยาสีฟัน เราต้องใช้ในปริมาณที่พอดี ไม่บีบจนเยอะเกินไป ในวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการประหยัดใช้สิ่งของกันไป ซึ่งมีหลากหลายวิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น การไม่ทำให้เสื้อผ้าฉีกขาดหรือสกปรก การใช้สิ่งของในปริมาณที่พอดี การเก็บสิ่งของทุกครั้งหลังจากใช้งาน การไม่ทำลายสิ่งของ และการซ่อมแซมสิ่งของเพื่อให้กลับมาใช้ใหม่ได้ คุณครูมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ในวันนี้คุณครูขอเสนอคำว่า appliance appliance แปลว่า ของใช้ เด็กๆพูดตามคุณครูอีกหนึ่งครั้งนะคะ appliance appliance แปลว่า ของใช้ เดี๋ยวเรามาสะกดไปพร้อมๆกันนะคะ A P P L I A N C E appliance appliance แปลว่า ของใช้ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไป คุณครูก็มีภาพปริศนามาให้เด็กๆได้ร่วมสนุกกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาทายกันนะคะว่า หลังแผ่นป้ายสีเหล่านี้จะเป็นภาพอะไร เดี๋ยวคุณครูจะเปิดนะคะ เอ๊ะ จะเอาสีอะไรก่อนดีนะ คุณครูขอเปิดป้ายสีชมพู หมายเลข 4 ก่อนนะคะ เอ๊ะ เด็กๆเห็นอะไรไหมคะ ภาพที่เปิดมายังไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเราเปิดแผ่นป้ายกันอีกหนึ่งแผ่นป้ายดีกว่า ต่อไปจะเอาแผ่นป้ายสีอะไรดีนะ คุณครูขอเลือกแผ่นป้ายสีน้ำเงิน หมายเลข 1 ค่ะ เริ่มเห็นแล้ว นี่เด็กๆจะตอบถูกไหมนะ ว่าเป็นภาพอะไร เดี๋ยวเราเปิดกันอีกหนึ่งแผ่นป้ายดีกว่าค่ะ จะได้ชัดเจน คุณครูเลือกแผ่นป้ายสีเขียว หมายเลข 3 ดีกว่าค่ะ เริ่มชัดเจนแล้ว เอาละค่ะ เหลืออีกหนึ่งแผ่นป้าย เดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่าค่ะ แผ่นป้ายสีเหลือง หมายเลข 2เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าเป็นภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพที่คุณแม่นะคะกำลังซ่อมแซมเสื้อผ้าที่ชำรุดอยู่นั่นเอง นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีค่ะ ที่ช่วยให้เราประหยัดใช้สิ่งของไปได้ ถ้าหากว่ามีสิ่งของที่ชำรุด แต่สิ่งของเหล่านั้นยังสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เราก็แค่ซ่อมแซมสิ่งของเหล่านั้น ให้กลับมามีสภาพที่ใช้งานได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของคุณครูแล้วนะคะ เอาไว้เราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย